สวัสดีค่ะ โอ้ยมากับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาบรรยากาศเขียวๆเย็นๆบรรยากาศดีมากๆ เห็นไหมคะเห็นภูเหล็กไฟกันไหมบรรยากาศวันนี้ ฝนปรอยๆนะคะ นี่อันนี้เถียงนาเราเอง นี่ก็เตรียมดำนาแล้วนะคะตอนนี้น้ำเยอะมากๆนี่ อันนี้เป็นนาของเราเองนะคะ ก็เรียกว่าน้ำพร้อม นะคะน้ำพร้อมมากตอนนี้เตรียมดำนากันแล้วนะคะนี่ภูเหล็กไฟสวยๆเห็นไหมคะ หมอกกำลังลงเลยบรรยากาศตอนนี้นะคะ ตึกจะดุ้งพร้อมบ่เอาให้ อันนี้อาจจะภาพอาจจะรัวๆหน่อยนะคะเราถ่ายกันอยู่บนรถนี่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 วิถีชาวบ้านเนี่ยตึกสะดุ้งตึกสะดุ้งอ๋อ นะคะบรรยากาศบรรยากาศแบบนี้นะคะ วิถีชีวิตวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านเนาะ โอ้ยบรรยากาศดีเป็นตะนาย นะคะเนี่ย ทุ่งนากำลังเตรียมกันเขาเรียกว่าอะไรนะดำนาใช่ไหมนี่นะคะภูเขาของเรา โอ้ยอากาศ อากาศเป็นตะนอนเวน <laughs> นะคะ อากาศเป็นตะนอนเวนมากๆฝนตกลินๆนะคะตอนนี้อากาศแบบโอ้ย ภูเหล็กไฟหมอกกำลังอยู่ปลายไฟพอดีเลย ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ต้นไม้ต้นหญ้าก็ค่อนข้างที่จะเขียวฉ่ำไปทุกพื้นที่นะคะบรรยากาศตอนนี้ก็ เขียว ความเขียวปกคลุมทุกพื้นที่เลยนะคะนี่ โอ้ยเนาะ นี่นะคะวิวสวยมาก
ครับตอนนี้ก็มาถึงร้านกาแฟกกอกแล้วนะครับ นี่ก็ยัง ระเบียงยังไม่เสร็จนะครับ ระเบียงยังไม่เสร็จ พอไม่เสร็จก็ฝนมันก็ได้ทดสอบฝนนะครับ น้ำมันไหลไปทางไหนเนาะ ประมาณนี้นะครับร้านกาแฟของเราก็ มาดูกันเนาะ นี่นะครับระเบียงถ้าไม่ถ้าไม่นั่นก็จะเปียกอย่างนี้ นะครับมันต้องมีจั่วหน้าออกมาอีกนิดนึง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กับช่องกาแฟกกอกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับผม